เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ที่นั่นมีคุณยายชื่อว่า ยายสมศรี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน ยายสมศรีเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีจิตใจดี ทุกคนในหมู่บ้านรักและเคารพเธอ เพราะเธอมักจะช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ทุกวันยายสมศรีจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อออกไปดูแลสวนผักเล็กๆ ที่อยู่หลังบ้าน สวนผักของยายสมศรีเป็นที่รู้จักกันทั่วหมู่บ้าน เพราะผักที่เธอปลูกนั้นสดใหม่และปลอดสารเคมีหลายๆ คนในหมู่บ้านมักจะมาขอซื้อผักจากยายสมศรี แต่เธอมักจะให้ฟรีเสมอ โดยเฉพาะกับครอบครัวที่ยากจน แต่ชีวิตของยายสมศรีก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ยายสมศรีมีลูกชายเพียงคนเดียวที่เธอรักมาก แต่ลูกชายของเธอประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ตั้งแต่นั้นมายายสมศรีก็อยู่คนเดียวในบ้านเล็กบ้านเล็กของเธอ แม้ว่าเธอจะเจ็บปวดจากการสูญเสีย แต่เธอก็ยังคงสู้ต่อไป และใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็ง วันหนึ่ง ในขณะที่ยายสมศรีกำลังเก็บผักอยู่ในสวน มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ น้องแบง เดินเข้ามาหาเธอ น้องแบงเป็นเด็กในหมู่บ้านที่เติบโตมากับยายของเขาเอง แต่เมื่อเร็วๆนี้ ยายของน้องแบงเพิ่งเสียชีวิตทำให้น้องแบงต้องอยู่คนเดียว ยายสมศรีเห็นความเศร้าในดวงตาของน้องแบง จึงตัดสินใจรับน้องแบงมาอยู่ด้วย นับตั้งแต่วันนั้น ยายสมศรีกับน้องแบงก็กลายเป็นเหมือนครอบครัวใหม่ของกันและกัน ยายสมศรีสอนน้องแบงเกี่ยวกับการปลูกผัก การทำอาหาร และวิธีการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง น้องแบงเองก็ช่วยงานยายสมศรีในสวน และดูแลยายสมศรีเวลาที่เธอเหนื่อยล้า แม้ชีวิตของพวกเขาจะเรียบง่าย แต่ความสุขก็อยู่ในทุกๆ วันของพวกเขา ทั้งสองคนช่วยกันสร้างสวนผักให้ใหญ่ขึ้น และแบ่งปันผักเหล่านั้นให้กับคนในหมู่บ้าน ยายสมศรีไม่เพียงแค่มีครอบครัวใหม่ แต่เธอยังได้เห็นความหมายของการให้และการแบ่งปันที่เธอได้ทำตลอดชีวิต เรื่องราวของยายสมศรีและน้องแบงทำให้คนในหมู่บ้านได้รับแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือกันและกัน พวกเขาเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งของหรือเงินทอง แต่มาจากการให้และการดูแลกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แท้จริง หรือครอบครัวที่เราเลือกเอง